กูบัก เกือบ
ปืนกระสุน
มาดิ
น็อกตัวบ้านเหลือง
ข้างบนใช่ปะ โดน
บ้านนี้น็อกโบ
บ้านไกลผมเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ใช่
ขึ้นชาร์จได้เลย
อยู่บนบ้านอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ไปไหนเลย
บ้านหลังเนาะ
เฮ้ยหืม
บอทยิงมันอยู่ เดี๋ยวกูรีเลือดก่อนกูยังไม่ได้รีเลือดเลยเนี่ย
พุ่มไม้ตาย ตายยัง
ด้านหลังตาย
เสื้อม่วง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง น็อกอยู่เลย ปืนป่ะ อะไรเลย
นั่นน่ะสิ
Marked a location.
สองคันเลย
ไปอยู่เมื่อกี้ จอดบ้าน
เข้าบ้าน
จอดบ้านจอดบ้านจอดเลย
มาแล้ว
เฮ้ย
ออกไปนู่นเหรอ
โอ้โหกู ไม่ได้ปรับสโคป
อุ้ย
น็อกสอง
เรียบร้อย
น็อกสองแล้ว อยู่บ้านไกลตัวนึง
Watch out!
ในสโมกอ่ะ
ลากไปหนึ่ง
หลังปะหลังหลังโกดังหลังโกดัง
ใช่ใช่
Marked a location.
เฮียเองเล่นอยู่ข้างบน
อืม
หมด
กดไว้
หมด
เรียบร้อย
Awesome.
มีตัวที่ airdrop ตัวเดียวเห็นวิ่งตัวเดียว
เฮ้ย
ข้างหลังอ่ะ
นอนนอนอยู่นอนอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ
airdrop ตายเลย นอนหนอนอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
เห็นนี่เห็นเห็นเห็น
ไหนวะน่ะ
ตรงหินน่ะ เนี่ย
วิ่งมาอีกตัว
เล่น
เลย airdrop ไปหน่อย
เล่นซ่อนแอบ
ไอสัตว์มอไซค์หลอนแล้วกู
<laughs> มันเหมือนมันวิ่งอะ
เออ
หลังต้นไม้วะพี่
อืม มันวิ่งมาตัวเดียวนะเห็นตัวเดียว
อืมเดี๋ยวหนู mark ไม่ทันวะ
Marked a location.
นั่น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 
สวยสวย โดนเฉย
ล่วงเลย สงสารว่ะ
บ้านพี่บ้านนั้นอีกตัว อ้าวตายวง
อือหือ อ้าว
ยิง
น่าเหรอ
คนหมดแล้วเหรอ
เออ
หมดแล้ว
ตัวสุดท้าย
น่าเกลียด